สวัสดีครับ วันนี้ โอ้ดูในรูปที่แต่งตัวเรียบร้อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเพิ่มเติมรายละเอียดเกี่ยวกับ การ ขอสินเชื่อธนาคารนะ สินเชื่อปลูกสร้างบ้าน ผมจะเน้นไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วกันเพราะว่าเป็นธนาคารที่เรา ได้ใช้บริการบ่อยที่สุด ใช้บริการบ่อยที่สุด ในหลายๆธนาคารที่เขาให้สินเชื่อเรื่องการปลูกสร้างบ้าน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ขยายเรื่องของ ขั้นตอน เบื้องต้น ว่า เวลาเราจะขอปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราจะ ทำยังไงบ้างนี่เป็นคำถามที่ผม ได้ตอบบ่อยอะนะแล้วก็ คิดว่า คลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ขี้เกียจถามแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องแบบ อะไรเดี๋ยวมาฟังตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าตกบกพร่องตรงไหน อยากถามอะไรเพิ่มเติมต้องการ รายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมซึ่งมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายตัวเลย แต่เราจะเอาแบบพื้นๆก่อนพื้นฐานง่ายๆเบื้องต้น ก่อนที่จะ ไปจ้างผู้รับเหมาหรือก่อนที่จะ ดำเนินการ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อก่อนเป็นหัวข้อแล้วกัน เบื้องต้น ถ้าเราจะปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราจะวิเคราะห์จากโอเคว่า ธนาคารต้องการทราบว่าเรามี กำลัง ความสามารถในการผ่อนชำระเท่าไหร่ ต่อเดือนโดยประมาณ เราจะได้วางแผนได้ ก็คือ รายได้คงเหลือนะรายได้คงเหลือ หาร2ก่อน นั่นแหละคือ ที่ธนาคารมองว่าเราจะผ่อนได้ อย่างเช่นว่าเงินเดือนเรา 15,000 บาท ผ่อนรถ 5,000 บาท นะที่ธนาคารตรวจเช็คได้นะ บัตรเครดิตก็เหมือนกันสมมุติว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆค่างวดรถค่าบัตรเครดิตสมมุติว่าที่ 5,000 บาทแปลว่าเงินเดือน 15,000 บาทเนี่ยเราจะเหลือตังค์อยู่ ที่หลังหักแล้ว 10,000 บาทธนาคารจะมองว่าเรามีความสามารถในการชำระ งวดบ้านอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท โดยประมาณ คราวนี้ เราได้แล้ว 5,000 บาท ก็คือ 5,000 บาทก็จะตกประมาณ1 ล้านบาทครับบ้านเราจะกู้ได้ประมาณ1 ล้านบาทกรณีที่อายุของเรา สามารถผ่อนได้เต็ม 30-35 ปีนะ แต่ถ้าเกิดว่าอายุของเรา มากขึ้นเกิน35 ปี ก็ ลดหลั่นลงตามสัดส่วน คราวนี้หลังจากเรารู้แล้วว่าเราสามารถกู้ปลูกสร้างได้เท่าไหร่ 5,000 ล้านโดยประมาณ แล้วเราก็มาดูแบบบ้าน ที่เหมาะ ที่ชอบ ถ้าดูราคา1 ล้านอย่างเงี้ย เราก็ต้องออกแบบให้มันเหมาะสมละกันเพราะว่าผู้รับเหมาหรือ บริษัทปลูกสร้างบ้านแต่ละบริษัทผู้รับเหมาแต่ละท่านเนี่ย เขามีนโยบายมีการทำ BOQ มีการรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ตรงกันนะครับ อาจจะใกล้เคียงเพราะว่ามันจะมีต้นทุนที่ใกล้เคียงกันอยู่ แต่ มันก็ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันเสมอไปเพราะวัสดุมาตรฐานแต่ละที่แต่ละคนเนี่ย เขาใช้ไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ นโยบายของบุคคลหรือนิติบุคคล ของคนนั้นของบริษัทนั้นอะไรเงี้ยแหละ ก็คือหลังจากนั้นแล้ว เราก็ต้องไปสอบถามครับว่าในราคางบ1 ล้านบาทเนี่ยในงบที่เราที่ยกตัวอย่างเนี่ย สามารถปลูกสร้างบ้านได้หลังเท่าไหร่ แล้วเราจะกู้ธนาคารได้เท่าไหร่ ถ้าหลังเท่านี้เราจะดาวไหมหรือไม่ดาวถ้าไม่ดาวเราต้องทำหลังเท่านี้ไหม ทาง บริษัทเนี่ย กับผู้รับเหมาที่เขา ทำเรื่องนี้เขียนแบบเฉพาะด้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้ครับว่า บ้าน หลังแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่ บ้านหลังเนี้ยราคาเท่าไหร่ที่เขารับจ้างคราวนี้ เราก็เอามาดูว่าเราชอบตัวไหนยังไง หลังจากเลือกบ้านเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไป เลือกแบบบ้านขั้นตอนต่อไปก็ถ้าเขียนแบบเราเลือกแบบสำเร็จเนี่ยก็ไม่ยาก ก็ สถาปนิกวิศวกรถ้ากรณีบ้านมันมีตารางเมตรเกินแล้วต้องมีวิศวกรสถาปนิกก็ว่ากันไป ก็ต้องขออนุญาตปลูกสร้างถ้ายังไม่ได้แบบ ก็เขียนแบบครับไม่ว่าจะเกิดจากผู้รับเหมาหรือเกิดจากบริษัทรับเหมาก่อสร้างหรือท่านจะจ้าง ที่ท้องถิ่นอะไรก็ว่ากันไปนะมันอยู่ที่ ความพอใจแล้วกัน ส่วนคุณภาพงานเราตอบยากว่าใครเขียนถูกเขียนดีหรือว่าเขียนยังไงก็เป็นองค์ประกอบโดยตรงต่อต้นทุนเลย เป็นองค์ประกอบ หลายๆอย่างเรื่องของมาตรฐานแต่ว่ามาตรฐานผมคิดว่า ได้มาตรฐานก็จบแหละเพราะวิศวกรสถาปนิกเซ็นเนี่ย มาตรฐานมาแน่นอนอยู่แล้วถ้างั้นเขาคงไม่เซ็น นะครับคราวนี้หลังจากเราได้แบบบ้าน เราก็ โฉนดนี่ต้องเป็นของ ไม่ใช่ผู้กู้ก็ได้แต่ว่าต้องเป็นโฉนดที่ ผู้ที่จะยื่นกู้เพราะสุดท้ายแล้วโฉนดเนี่ยต้องโอนไปที่ชื่อ คนที่กู้ครับ ที่ธนาคารก็จะให้โอนไปชื่อผู้กู้แล้วก็ไปจดจำนองอีกทีนึง ก็คือจะโอนตอนพร้อมกันกับตอนอนุมัติก็ได้เพราะปกติแล้วก็ ธนาคารก็ยอมให้ได้แต่บางสาขาหรือบางธนาคารก็ไม่ยอมนะครับก็ต้องโอนเลยก็มี อันนี้ ก็ตอบยากแต่ว่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้แล้วกันเราก็ต้องไปคุยกับธนาคารเป็น เบื้องต้นบ้างครับในข้อคำถามข้อนี้ เรื่องของอาชีพของเราเรื่องของการมีปัญหาเรื่องเครดิตบูโรก็เกี่ยวนะอย่าลืมข้อนี้แล้วกัน เครดิตบูโรนี่ถ้ามีปัญหานี่ยุ่งเลยนะ ต้องแก้ไขกันแบบโอ้โหวุ่นวายพอสมควรครับถ้าเป็นเครดิตบูโรแต่อันนั้นเดี๋ยวเราไปยกเคสหน้ามันจะมีเฉพาะทางของแต่ละที่แต่ละบริษัทละกันอย่างผมเนี่ยก็อีกแบบหนึ่งเลยผมจะมีวิธีการแก้ไขอีกแบบหนึ่งซึ่งผมก็จะแจ้งไปเลยว่ามีโอกาสได้ หรือยังไงแค่ไหน ว่ากันต่อ คราวนี้เรื่องของ ได้แบบพอได้แบบปุ๊บยื่นขออนุญาตปลูกสร้างกับท้องถิ่น ที่ เป็นที่อยู่ตามโฉนดของเราอะครับ เมื่อท้องถิ่นอนุญาตปลูกสร้างแล้ว เราถึงจะนำเอกสาร พวกรายการประมาณราคา BOQ เนี่ยนะ กับพวกแบบพวกอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับเอกสารยื่นกู้เนี่ยไปยื่นที่ธนาคาร นั่นจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วถึงจะรอธนาคาร ตรวจสอบและแจ้งมาอีกทีหนึ่ง สรุปง่ายๆคือเบื้องต้น ดูงบตัวเอง อยากสร้างเท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่ 2มาเลือกแบบบ้าน แล้วก็ขึ้นงานหรือแบบสำเร็จที่เราเลือกไว้ก็โอเคได้ 3เมื่ออนุมัติปลูกสร้างแล้วเมื่ออนุญาตปลูกสร้างแล้ว ก็ เอามา ขอสินเชื่อครับ ไม่ว่าสินเชื่อนั้นจะเป็นลักษณะของการกู้ปลูกสร้างพร้อมซื้อที่หรือกู้ปลูกสร้างในที่ดินตัวเอง ก็ลักษณะคล้ายๆกัน ผมขยายความเรื่องของกู้ปลูกสร้างในที่ของ ตนเอง ไม่มีอะไรมากคนที่เป็นชื่อ คนนั้น ไปขออนุญาตหรือมอบอำนาจให้คนที่ ไว้ใจไป ขออนุญาตให้ขออนุญาตปลูกสร้างนะครับพร้อมแบบเนี่ย อีกเคสหนึ่งก็คือ ซื้อที่พร้อมปลูกสร้าง การซื้อที่พร้อมปลูกสร้างเนี่ย เราก็ต้อง ให้ เจ้าของที่นี่ยินยอม นะยินยอมให้ปลูกสร้างบนที่ของตัวเอง แต่ ผู้กู้ผู้ที่จะไปยื่นขอสินเชื่อนี่ จะต้องเป็นคนที่ขออนุญาต เป็นคนที่ลงลายเซ็นในการขออนุญาต ลงลายเซ็นในแบบ พิมพ์เขียวที่จะเอาไปยื่นกู้เนี่ยแหละครับ เอกสารทุกอย่างก็คล้ายๆกับว่าผู้คนนี้จะเป็นคนที่ขออนุญาตเองแต่เจ้าของที่เป็นคนยินยอม อาจจะยังไม่ทำการซื้อขายแต่เขียนแค่จะซื้อจะขายเป็นเอกสารเพื่อยื่นขอสินเชื่อธนาคารนะ เพราะว่าขั้นตอนขออนุญาตนี่แค่ยินยอมให้ปลูกสร้าง พออนุญาตเสร็จปุ๊บเรายื่นเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมสำเนาไว้ด้วย เอาไปยื่นธนาคารเสร็จปุ๊บคนที่เป็นเจ้าของที่ที่ยังไม่โอนเนี่ยก็ต้องเซ็นเอกสารจะซื้อจะขายไปด้วย ในเคสที่ธนาคารให้ยื่นก่อนโดยที่ยังไม่ต้องโอนถ้าเขาให้โอนก่อนก็คงต้องซื้อที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่วนจะแก้ปัญหาอะไรยังไงก็ว่ากันไปเดี๋ยว คงจะอันนี้เขาคงเจาะลึกไปแล้ว ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับในการขอสินเชื่อธนาคารคราวนี้ส่วนขั้นตอนการดำเนินการต่างๆการทำสัญญากับผู้รับเหมาการทำสัญญากับบริษัทหรืออะไรเงี้ยมันจะขึ้นอยู่กับนโยบายของ บริษัทหรือ ผู้รับเหมาคนนั้น อันนี้เป็นองค์ประกอบนอกที่ไม่สามารถเอาอธิบาย ให้ทุกท่านทราบได้อย่างชัดเจนได้เพราะว่ามันอยู่ที่ ขอว่าละกันอยู่ที่เขา โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่า ผมก็คงจะว่างช่วงขับรถนี่แหละก็จะพยายามอธิบายให้ หลายๆเคสอ่ะแล้ว เคสเนี้ยมันจะเป็นเคสหลักๆที่คนทั่วไปเขาอยากทราบมันบางท่านทราบแล้วอ่ะแต่ว่า บางท่านยังไม่ทราบผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม